คุนญ่า เนี่ยมาจากคุณพ่อ จุดกำเนิดมาจากทุกวันอาทิตย์เขาน่าจะเป็นคริสต์ครับเพราะว่าเขาไปเข้าโบสถ์คริสต์จะต้องเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์พอทำพิธีอะไรเสร็จแล้วเขาจะมาเตะบอลกับพ่อครับพื้นเป็นพื้นคอนกรีตนะครับแต่ว่าช่วงต้นเนี่ย เขาไปเล่นฟุตซอลก่อน จนฟอร์มการเล่นดีแล้วไปเตะตา scout academy ฟุตซอลหนึ่งห่างออกไปจากบ้านเขา100กิโลเมตรแต่ดันเป็นเมืองที่เป็นบ้านเกิดของแม่ชื่อว่าเลซิฟี่เขาก็เลยไปอยู่กับทีมทีมนั้นครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับมาริอุส คุนญ่านี่คือเอาดีทางด้านฟุตซอลครับโต๊ะเล็กหมดเลยนะครับก็ทำให้เขานั่นแหละครับ ข้อเท้าในการเล่นบอลเลียดๆพื้นที่แคบๆเก่งมากนะครับเหลือเชื่อที่เขา turn มาเล่น ฟุตบอลจริงๆชุดใหญ่เนี่ย14ครับหูถือว่า late มากแต่โอเคเข้าใจได้ว่าบอลเลียด การต่อบอลของบราซิล สัก10ขวบยังพอรับได้นะครับแต่เนี่ย14นะครับจนสุดท้ายแล้วครับเขาก็ไปแจ้งเกิดนะครับแล้วเขาอ่ะมีความใฝ่ฝันอยากจะติดทีมชาติบราซิลเพราะว่าไอดอลของเขาคือโรนัลดินโญ่ นะครับโรนัลดินโญ่นี่เขาบอกเลยว่ามีช่วงหนึ่งที่แลกเบอร์กันแล้วก็ เหยินน้อยเนี่ยส่ง เป็นเหมือน trick อะในการแนะนำเขานะครับว่าเขาควรจะเล่นยังไงนะเขาบอกว่าไม่อยากบอกว่าโรนัลดินโญ่เป็นเพื่อนเขาแต่ว่าคุณได้คุยไอดอลมันสุดยอดมากทุกครั้งที่ผมเห็นข้อความของโรนัลดินโญ่เนี่ยแบบผมมือสั่นเลยนะครับเขาสามารถทำนายได้เลยว่าเฮ้ยเกมเนี้ยถ้าเองเล่นแบบนี้เองจะเกิดอะไรขึ้นลงไปในสนามเองจะเจออะไร นาเกมันเก่งมากนะครับหลังจากนั้นเขาก็ ทุ่มเท 100% อ่ะยอมรับตามตรงว่าผมเป็นคนอาจจะดู emotional ดูเป็นคนใช้อารมณ์ เพราะผมใส่สุด 100% 120% ทุกเกมในสนาม
Because this
ตอนนี้ก็เป็นบทเรียนผมที่ผมพยายามที่จะควบคุมมันเอาไว้ด้วยไม่ใช่ว่าแบบ
then come to me and
ไปทำอะไรโง่ๆนะครับก็คือเขาโดนใบแดงค่อนข้างบ่อย นะครับใจร้อนนะครับโดนเปรียบเทียบกับเอริกคันโตนานะครับแล้วก็เปิดเผยออกมารอบหนึ่งครับว่า
the club. Once again, as I challenge
แกรี่โอนิลครับเป็นคนที่เขารักมากแกรี่โอนิลคือ
for me, always United is one of the clubs
โค้ช เครดิตไม่ได้เยอะใช่ไหมครับสมัยก่อนเป็นนักฟุตบอลนะครับ
for someone that can be part of the process.
แล้วก็ มาคุมวูฟ
And
เขาบอกว่ายอมรับตามตรงเขาเคยทะเลาะกับแกรี่โอนิลครับทะเลาะอะไรรู้ไหมฮะทะเลาะเถียงแผงไงครับโอนิลสอนแบบนี้คุนญ่าบอกเฮ้ย มันควรจะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าจนสุดท้ายเขาลืมตัวครับโอนิลบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีแผนการทุกคนต้องเล่นเป็นทีมเขาบอกโอเคผมเขาขอโทษนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยของสะสมครับทุกคนวันนี้เป็นของเก็บตกซึ่งมีค่อนข้างเยอะผมไปกันที่ตัวแรกก็คือทางฝั่งของเสื้อ ตัวนี้ครับ คุณผู้ชม เอาสีเขียวก่อนแล้วกันสีเขียวเป็นตัวเหย้า นี่คือเสื้อปีเตอร์ชไมเคิล นะครับ เป็นเสื้อเรโทรปี 90 ยุค 90 ตัวเหย้า 3,999 บาทเป็น L Asia นะครับแล้วก็